ถ้าเธออุ๊ย
รองเท้าอะไรอ่ะ
จะรีประจำเลยอ่ะ
ของป้าปุ๊ก แต่พี่ยังจำไม่ได้ว่าอันนี้มาใส่ตอนไหนวะ
ตอนเป็นเตะฟุตบอลหรือเปล่า
ชุดนักเรียน ชุดนักเรียนก็ใส่สีดำ ไม่ตอนชุดนักเรียนมาใส่รองเท้าดำสีขาว เตะบอลมันใส่รองเท้าดำ บอยตอนเตะบอลมันใส่รองเท้าชุดนักเรียนมันดำหรือขาวอ่ะ ชุดรองเท้าดำเลย
รองเท้าดำ
แล้วนี่มาใส่ตอนไหนอะพวกเนี้ย อ้าว
มา โอ้ยมวยอะไรวะ
มันหายอะ
ของพี่ไอ้นี่นี่ ใช้ใจให้พี่หน่อยสิ
เกิดฟังไหนอ่ะ
ไม่เจอ พี่ปาง
ขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ใครมาวันอาทิตย์อีกไหมเนี่ย ไม่เบื่อ
เดี๋ยวเท้าไป ต่อยป่ะ เท้าต่อยป่ะเท้าใครวะ
โอเค กลับบ้านแล้วนะกลับบ้านแล้วนะ
ลากันแล้วเดี๋ยวก็ไปที่
ลากันครับผม
ไปที่เรา
อ๋อเดี๋ยวก็ตามไปต่อ
ไปเลยนะ
มา
เป็นไรไม่รู้อ่ะ แล้วควงม้าเลยนะ ปีใหม่ไม่
บอกพวงม้าเลยนะ